ปกติเนี่ยเราจะ define ว่าผื่นที่มีความรุนแรงและมีผลต่อชีวิตเยอะเนี่ยก็คือคนที่มีผื่น ในร่างกายมากกว่า 10% นะคะ แต่ตั้งแต่ปี 2021 International Psoriasis Council เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นที่ area ที่เยอะเท่านั้น ยังรวมถึงว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งที่รักษายากก็จะมีผลกระทบต่อชีวิตเยอะมากขึ้นด้วย ตำแหน่งผื่นที่รักษายากเนี่ยมีอยู่ 7 ที่ อันดับแรกตั้งแต่หนังศีรษะนะคะ ที่หน้านะคะ ที่ฝ่ามือ ที่ฝ่าเท้า ที่เล็บ ที่อวัยวะเพศ หรือ แม้กระทั่งที่ขาหนีบซอกพับ 7 ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่แม้ว่าอาจจะไม่ได้มี พื้นที่เยอะในร่างกาย แต่จากการศึกษาพบว่ามากกว่า 50% ของคนไข้ที่มีผื่นในตำแหน่งพวกนี้มีผลต่อคุณภาพชีวิตมากนะคะ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงการเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นกว่าคนปกติอีก 2 เท่าได้เลย ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยเขาเชื่อกันว่าแม้ว่าผื่นในร่างกายไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่รักษายากหรือมีผลมากขนาดนี้ อาจจะต้องพิจารณาการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมากขึ้นด้วยค่ะ